ว่าไง
อ่ะ
เท่าไรเซิร์ก
เขามาแล้วเซิร์ก
อ่ะ หารถอยู่รถผมหาย
เอาเหรอ
แต่ดึมกีดิมกีซึมมิ
เอาสิเอา
กินซึงกินซึง
กีซึมกีซึม
รถไปดิ
กินซึงกินซึงกิน
กีซึมมิ
เอารถกูไป
ซึงกิ
กีซึมกีซึมกีซึมมิ
ดิอ่ะ
อะไรนะ
เอารถกูไปดิ
ไม่ไม่ผมหารถ จี ที โอ อยู่รถ จี ที โอ ผมไปหานะไปถามพี่เอ็กมามันบอกว่ามันอยู่ใน
เหรอ
ยู เอฟ โอ
ไอ้ตีขึ้นมาตี
เออ
ไปไหน
อ่ะ
ไปไหน
อะไร ก็มาหาเฉย
เอาไปไหน ไอ้นะ
ก็มาหามึงเฉย
อ๋อก็ไปด้วยดิก็เอารถร้านรถสี่ไปด้วยดิ
เออไม่เอา
เอา
ไปแล้ว
เอารู้ไปด้วย รู้ไปนะ อะไร
น่าจะขี่รถไปแล้วว่าว่า
ใช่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 
รถอะไรขี่รถไปแล้ว ว่าแอบนี้มันรู้อยู่แล้วล่ะลุง
ไม่รู้เชื่อกูดิ เดี๋ยวจะพุ่มเดียวมันบังอยู่
ไอ้เหี้ยกูโดนใบแน่เลยสัตว์ แต่ก็มีคนมีแค่คนเดียวแหละที่คอยช่วยช่วยช่วยมาดู ต้องแบบว่าใครวะจะเอาลากเรื่องนี้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้เหี้ยนี่ตัวอวยเพื่อนเลยเจ็ดเพื่อนเจ็ดเจ็ดเพื
ว่าไงเซิร์ก่
อนฉันคิดถึงแกมาเพื่อน
เออว่าไงเพื่อน เอาเพื่อนว่าไงว่าไงเซิร์ก
เอาวันนี้ว่ารถฉันหายมาเพื่อนแกมารับฉันได้มาเพื่อน นะ ฮัลโหลเจ็ด
เออได้ยินเปล่า
เออได้ยินมึงเออรับกูหน่อยได้ป่ะเพื่อน
ไหน จะไปกระทืบคนไปกูป่ะไปกูป่ะล่ะ
ไม่มึงมารับกูก่อนกูไม่มีรถ
อยู่ไหนอะ
ได้ไหมล่ะมึงทิ้งทุกอย่างมารับกูได้ไหมล่ะเพื่อน
มึงอยู่ไหนอะ ได้ไปได้ไปได้อยู่ไหนอะ
โอเคโอเคมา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 ส่งมาด่วนเลยนะด่วนเลยนะ ด่วนเลย <laughs> มันอยู่ไกลปะวะเนี่ย ไม่ไกลหรอกมั้ง
อะไรอะ
เออเออเอ้ยรับหน่อยพวกไปไหนกันน่ะไปไหนกันน่ะ
เฮ้ย
เอาพวกมีแต่พวกแกนั่นแหละกระทืบใครอ่ะ
ทุกคนเพื่อนคนตีน
ใช่เหรอ
ใช่
เอาดิ
พอดี หมดใช่ไหมเพื่อนตอนเนี้ย
เออเอาหมดไม่มีอะไรทำ <laughs> มีแต่เพื่อนนี่แหละที่อยู่ข้างกันมีแต่เพื่อนนี่แหละ มีแต่เพื่อนนี่แหละ
มีคนตามยิงข้างหลังดิ
โอเค ทืบเลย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  มาดิ มาดิมาดิ มาดิ
อีกสักครู่
ยิงมาดิ
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
ยิงล่วงเลย
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
เหี้ย ยิงดิ้นเลยแก ยิงดิ้นเลยอ่ะ ชีวิตโคตรมันอ่ะคันนี้ชีวิตโคตรมันอ่ะ
ฮัลโหลครับ
อะไรพี่
อะไรนะครับ
ชีวิตโคตรมันอ่ะ
ได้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  เขาโทรมาหากูเธอเขาโทรมาหากู
เอาทำไมวะก็ตัวว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าคือมีคนยิงกูรถสีดำรถสีดำยิงกู
เอาเมื่อกี้ลุงเหรอไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยจะปั่นปั่นเขาปั่นเขาว่ากูไม่อยู่กับมึงเว้ยกูปั่นเขาอยู่
เออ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  เออ อย่างฮา ว่างจัดเลยตอนนี้สองคนอาติเขาว่างจัดเลย
<laughs> โดนยิงเลยเหี้ยปิ้นเลย
แก๊งปวดเมืองแก๊งปวดเมือง อย่าดีนะไหวตัวทันในสัตว์ดีนะพี่ติมันโทรมาพี่ติแม่งโทรมารู้เลยไอ้เหี้ยว่าว่าคิดอะไรอยู่อ่ะถ้าเป็นคนอื่นนะไม่รู้บอกใครถ้าเป็นคนอื่นนะแบบไอ้ตาแก๊ปอย่างเงี้ยนะแล้วติมันโทรมาอ้าปากกูรู้เลย ไหนอะเพื่อน
ไม่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนสีทาปะ
อะไรวะ
ไปเปลี่ยนสีรถอะแล้วก็ไปแบบไปไปปั่นเขาอะไปปั่นลุงอะ ไปยิงเขาต่อไปไล่ยิงเขาอะ
กากอะเพื่อน
ไม่มันมีของในตัวเยอะมันปั๊มไม่ได้ ต้องเก็บของออก ได้ล้อมาเฮ้ยแต่ได้ล้อมาคน
ทำไมวะทำไมเขาถึงตามอะ
ผมเหรอพี่
ไม่เซิร์กอะ
ไอ้หวังเหรอวะเอ้ากูนึกว่ากูนั่งไงแจ็คไอ้สัตว์
อ่ะเอาพี่
ไอ้เหี้ยหวังไอ้สัตว์
<laughs>
มึงนี่มันเหี้ยจริงๆนะไอ้สัตว์ล้อเลียนเพื่อนกูเหรอเชี่ยนี่
เอา ผมปรับตัวอยู่พี่ ไม่ไม่ไม่ผมผมปรับตัวพี่ผมปรับตัว
ไอ้สัตว์กูก็กูก็คิดว่ากูนั่งไอ้แจ็คมาตั้งนาน ไอ้แจ็คก็อยู่กับแจ็คก็อยู่กับสาวที่พวก แจ็คก็อยู่กับสาวแล้วเขาก็จะแวบไปนานเนี่ยพวกเขาก็เลยหาไง ก็เลยคิดก็ได้เออก็คิดก็ได้แล้วเจมีเจ็ตก็ต้องมีแจ็คอะ
ใช่เหรอ
ไปอยู่คันนี้ดีกว่าปลอดภัย
รถแรงด้วยคันเนี้ย หนีทันตา
จริง พุ่งจัดอะ กระจกมันใสปะ
ฮัลโหลพี่เต๋เหรอเออ
เซิร์ฟ
พี่เต๋อยู่ไหนอะ
เอออยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกัน
เออกูไม่ได้อยู่กับลุงแล้วตอนเนี้ยกูโดนลุงทิ้งไปละ
อ้าวทำไมอะ อ้าวทำไมอะ
ลุงก็ทิ้งตูกูไปตามล่ามึงไงสัตว์
<laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรตอนนี้อะ
ก็เลยก็ทิ้งกูเลยเนี่ย
ผมไม่ทำอะไร
เออไม่ทำอะไรก็ดีแล้วไง
เออพี่ก็มีมีพี่อยู่ข้างผมได้ไหมล่ะผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เออก็กูอยู่ข้างมึงเนี่ยกูไม่ได้ไปอยู่ข้างใครหรอก
เออ แล้วเลิกเป็นนกต่อได้ไหมล่ะ เลิกเป็นนกต่อให้เขาได้ไหมล่ะไม่งั้นจะเรียก
อะไรนะ กูไม่ได้เป็นนกต่อเซิร์ฟ กูเป็นนกต่อไอ้เหี้ยอะไรกูไม่ได้เป็นนกต่ออยู่ละ
โอเคก็ก็ก็
นี่มันมั่วซั่ว
พี่ก็คืออาติอับดุลกับสำหรับผมนะอย่าให้ผมต้องเรียกเป็นกบฏเชียงรายนะ
เออเออ
ไอ้เหี้ยใครไว้สัตว์
กูยังไม่กูไม่เออออเขากูไม่ได้ไปหามึงด้วยซ้ำ
เฮียจัด
แจ็ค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 นั่นลุงมึงนะแจ็ค
ลุงไงเฮีย
อะไร
มัน
อะไรวะ
ไอ้เฮียเมื่อกี้
ไอ้แจ็คมันไอ้แจ็คมันไอ้แจ็คมันชนลุงเป็นหมาเลยเมื่อกี้ เขามาไล่เขามาไล่จับกูแท้ๆ
ใช่เหรอ
กูบอกให้ถ้าเขาเห็นอะเขาไล่
เออ
เออเอาเอา
สุดด้วยถ้าเขาเห็นเราตอนเนี้ย เห็นรถอะแบบ เจ้ารถได้ปะวะ ว่าแบบ
หูแต่รถคันนี้แม่งดีจริงว่ะเออแม่งแม่งดีจริงว่ะ
ดีดีเพื่อนต้นแม่งขึ้นโคตรไวอะ
เฮีย เวอร์จัด
จากดังสี่ด้วย
โคตรก๊อตอะเพื่อน
เออคอตจัดอ่ะ ผมรถทำคอนเทนต์จัดอ่ะคันเนี้ย เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นมีแฟนอ่ะ จริงๆเรื่องของเรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นจะกำลังจะมีแฟนอ่ะ แม่งเอ๋ยมันอยู่ยากลำบากเนาะมันอยู่ยากลำบากเนาะจะรักจะรักใครสักคนหนึ่งในธนาคารเนี่ยเนาะ มันยากเหลือเกินว่ะ งานต้องเนี้ยบ
ที่กูลืมไปหาเฮียนั่นที่บ้านเลย
งานต้องเนี้ยบกว่านี้ป่ะ
เออเทอริสเทอริสเฮีย
ไปดิ ไปดิไปดิไปดิเพื่อน
เอาทืบมันก่อนเพื่อน